สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเช้าๆวันหยุดค่ะ ปันสุขชาแนลค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มๆนะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนแรงมาก อยู่ในช่วงที่ต้องกักตัวกันแล้วช่วงนี้น่ากลัวไปไหนไม่ได้ เอ็มอยู่แต่บ้านพักไม่ได้กลับสุรินทร์เลยค่ะ ว่าจะกลับก็ไม่ได้กลับ เพราะว่าเป็นช่วงที่อันตรายมาก ก็ต้องอยู่ไปก่อนนะคะคิดถึงลูกก็ไม่ได้กลับเลย คิดถึงบ้าน เอ็มเอางานสวยๆมาฝากค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะ เราสู้ไปด้วยกัน ผืนแรกนะคะ สีม่วงค่ะ ชมพูอมม่วง ใครชอบทักมาเลย สีโฉลกใคร สวยค่ะ ผืนนี้ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรค่ะ เป็นลายประยุกต์นะคะ มีเชิงบนเชิงล่างค่ะ ยกด้วยดอกลูกแก้วเล็กๆ มีหน้านางชายครุยค่ะ สีนี้แม่ค้าก็ถูกใจค่ะ ชอบโทนงานโทนม่วงอยู่แล้ว ใครที่ถูกใจแบบนี้ทักมาค่ะ สวยถูกใจหน้านางก็สวยงามนะคะ ราคาเดิมค่ะ งาน6ตะกอเอ็ม 3,300 บาทนะคะ ยกด้วยดอกลูกแก้วมีชายคุยค่ะ ผืนนี้ ผืนที่2ค่ะ ผืนที่2เป็นงานตีกรอบบนล่างนะคะ เชิงบนล่างก็ออกโทนแดงนะคะ ตรงกลางท้องผ้าเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ใครชอบยกด้วยดอกลูกแก้วนะคะ งาน6ตะกอหน้านางชายคุยกว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรค่ะ สวยๆเก๋ๆผืนนี้ก็สวยแปลกตาไปอีกแบบค่ะ ราคาเดิมค่ะ 3,300 บาทค่ะ มัดด้วยดอกมะเขือสลับกันไปนะคะ เชิงบนล่าง ตรงกลางเป็นลายประยุกต์ค่ะ ถ้าท่านใดชอบก็ทักแชทได้ค่ะ มีมาผืนเดียวหน้านางเป็นลายมงคลนะคะ เป็นหน้าเกี้ยว สวยงามค่ะ น้ำหนักดีค่ะผืนนี้ ฝากติดตามรับชมด้วยค่ะ มีมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อกัน มาดูผืนที่3ค่ะ ผืนที่3งานฝากขายค่ะ ผืนนี้งานฝากขายนะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรค่ะ ยกดอกพริกไทยนะคะ งานผืนนี้มาราคาเบา เอ็มปล่อยราคาเบาให้ค่ะ ก็สวยงามเหมือนกัน ใครชอบ สอบถามได้ค่ะ ผืนนี้เปิดราคาให้แค่ 3,000 บาทค่ะ เพราะเจ้าของตอนนี้ ประสบภาวะโควิดก็ต้องการใช้เงินอย่างมาก เอ็มก็เอามาปล่อยให้ค่ะ ทอเสร็จแล้ว เพิ่งเสร็จมานะคะ เอาผืนนี้ ปิดท้ายด้วยนางสิงห์ค่ะ ผืนนี้ หน้านางสวยมากค่ะ เป็นลายนางสิงห์นะคะ มีระยะลงมาสวยงามค่ะ ท่านใดชอบสไตล์นี้สะสมอยู่ก็สอบถามทักแชทได้ค่ะ เป็น6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ กว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะ หน้านางสวยมากๆ ขอบคุณทุกท่านพี่ๆแม่ๆที่ติดตามรับชมปันสุขชาแนลนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ช่วงนี้ เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะทุกท่าน ขอบคุณค่ะ